See, there's two bus tours in there now. Oh, that. So we are going, uh, where we are going next, the Johnny Fox's Pub. <laughs> the tourist trail for that. <laughs> <Old formats. laughs> <Old, old> things that <laughs> Oh, lovely. you around that way? Video the pub. Yeah, you go. well you go. we busy now. i'm tour the summer, like, I'm really busy here. This Yeah? Yeah. The, the, what barrel. is it called? That's a barrel for the drink. It mm. was like an alcohol barrel. Look over here. For the fire. Firemen. Oh, when okay. be a fire, they put the fire out. This one? This one. Put the fire? No, this one. เขาก็มีแบบว่า d e coration นะคะใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้เป็นเหมือนหลักเกวียนเลยอะไอล้อของเกวียนแล้วก็ทำเป็นโต๊ะที่นั่งค่ r Kind of yeah, yeah, yeah. Wow> sort of t o อียลุงเดอเซ็ลงเดอบอกว่าเป็นผับที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะเขาตกแต่งแบบว่าอันนี้เห็นไหมคะเอทโลโฟนบ็อกซ์เป็นตู้โทรศัพท์นะคะแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเอสโซเพโทรอันเป็นที่เติมน้ำมันเหรอ f i ล l i อ the petrol? Long t งทา ago y e เยอะอโอเคอันนี้เป็นเครเอตปั๊มแบบว่าเติมน้ำมันรถ so really ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเครื่องอะไรนะคะสวยดีค่ะ <Hello. S 1> โอ้ยพอดีผับคนเยอะค่ะแล้วตอนนั้นมันบ่ายแก่ๆแ,แล้วก็เลยไม่ได้เข้าไปกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอาเก็บภาพบรรยากาศของอีกร้านหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเป็นร้านเกี่ยวกับพวกขายของอตกแต่งสวนนะคะพวกแบบว่าเข้าของเครื่องใช้แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ดอกไม้ด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยนะคะเพื่อนๆ Somewhere, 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 somewhere. I like the old practice like you go

ล่าคาะกับถึงบ้านมานะคะเราสองคนป้าหาลุงเดอก็มาเติมพลังนะคะด้วยสเต็กเนื้อจานนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะไปเที่ยวมาทั้งวันเลยค่ะเหนื่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ปัญหากับลุงเดอด้วยนะคะบ๊ายบายคะ่ะลากันไปก่อนนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะ